แน่เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมทำไมครีมถึงมาที่นี่ เพราะที่นี่นะคะมีสถานที่ unseen ที่ครีมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรตามครีมมาดีกว่าค่ะ เบื่อกรุงเทพกันหรือเปล่า ไปเที่ยวแบบหลบเมืองกันดีกว่า สำหรับวันหยุดค่ะ ใครหลาย ๆ คนในกรุงเทพคงนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หรือออกไปเที่ยวในเมือง บางคนอาจจะเดินช้อปปิ้ง บางคนอาจจะดูหนังหรือว่าเล่นเกม แล้ววันนี้ค่ะ ครีมเลือกที่จะหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองกรุง มาเที่ยวหลบเมืองกันที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนั่นเองค่ะ unseen ของจังหวัดชัยนาทที่ครีมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆในวันนี้ก็คือ วัดไกลกังวล บนเขาสารพัดสีเจริญธรรม ซึ่งมีศาสนสถานและประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาอันงดงาม นั่นก็คือถ้ำแก้วจำลองที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ ถ้ำแก้วแห่งนี้ที่ถูกเนรมิตขึ้นมา มีความงดงามระยิบระยับ ราวกับผนังถ้ำที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเพชรเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้เพื่อนๆอย่าลืมแวะไปให้อาหารเหล่าน้องกวางที่น่ารักน่าเอ็นดูกันด้วยนะคะ เรามาเที่ยวหลบเมืองกันแบบนี้นะคะ ทุกเทปค่ะเราจะมีของกลับบ้านติดไม้ติดมือไป และของดีประจำหันคานะคะ ก็คือวิสาหกิจชุมชนสวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ แต่ว่าของฝากจะเป็นอะไรตามครีมไปเลือกซื้อดีกว่าค่ะ ไปเลย และตอนนี้ค่ะครีมก็อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนสวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพค่ะ และผู้ที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือคุณแม่นานั่นเองค่ะ คุณแม่นานะคะ เป็นประธานชุมชนของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ รัตนาพัฒนานุพงศ์ค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพค่ะ
ประวัติความเป็นมาของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ประวัติความเป็นมาของวิสาหกิจชุมชนสวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพนะคะ ก็ชวนข้าราชการครูที่ปลดเกษียณด้วยกันนะคะ
อืม
มารวมตัวกันทำจดวิสาหกิจชุมชนสวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพ
อืม
มีตั้งแต่ปลูกข้าว ปลูกสมุนไพร หลายชนิดก็มีถั่วดาวอินคา ฟ้าทลายโจร เปปเปอร์มินต์
โอ
และสมุนไพร้อื่นๆอีกหลายอย่างค่ะ
วิสาหกิจชุมชนสวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพ แหล่งผลิตของขึ้นชื่ออย่างผลิตภัณฑ์แปรรูปจากถั่วดาวอินคา เช่น ถั่วดาวอินคาอบกรอบ น้ำมันสกัดดาวอินคา ชาดาวอินคา ซึ่งเจ้าถั่วดาวอินคานี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทั้งช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด ป้องกันเบาหวาน บำรุงผิว และอีกมากมายเลย เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์เลยล่ะค่ะ ทางกรมการค้าภายในได้เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้าน ในวิสาหกิจชุมชนสวนสารพัดดีเพื่อสุขภาพ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่น ยาสีฟัน และน้ำยาบ้วนปากจากสมุนไพร ช่วยออกแบบแพ็กเกจใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ ให้ดูร่วมสมัย และสร้างมูลค่าให้กับสินค้า รวมถึงช่วยขยายช่องทางการค้า เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ทั้งหน้าร้านต่างๆ และหน้าร้านออนไลน์ที่เข้าถึงลูกค้าได้เป็นวงกว้างค่ะ
วันนี้นะคะคิมก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้คิมในวันนี้นะคะ งั้นคิมขอตัวไปช้อปปิ้งซื้อของติดไม้ติดมือกลับก่อนนะคะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
การที่ได้มาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ เจอสถานที่ใหม่ๆ หลบความวุ่นวายในเมืองกรุง มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ต่างจังหวัด ได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่วิสาหกิจแห่งนี้ ก็ถือเป็นการพักผ่อนที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ครีมค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวหลบเมืองกันดู ที่อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท แล้วก็อย่าลืมซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะ
สร้างสรรค์โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์